ห่มแบรนด์เนมหัวจรดเท้า รวย 100 ล้านไม่ลืมรากเหง้าชาวร้อยเอ็ด เปิดขุมทรัพย์ ก้งคน101ห่มแบรนด์เนมหัวจรดเท้าพูดลาวไม่ห่วงหลอก เรียกว่ากลายเป็นที่พูดถึงกันแบบชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้สำหรับก้งคน101ดาว TikTok เจ้าของแบรนด์สกินแคร์ชื่อดัง ที่ร่วมมือกับดีเจมะตูมบุกจับมิจฉาชีพที่หลอกแอบอ้างหลอกเงินตนไปลงทุนมากกว่า 8 ล้านบาท ก้งเป็นประธานคณะผู้บริหารของแบรนด์ทางด้านสกินแคร์ที่เรียกว่าสร้างตัวตนตั้งแต่เริ่มต้นด้วยตัวเองจนกลายมาเป็นที่พูดถึงและที่รู้จักบนโลกโซเชียลมีเดีย ด้วยความที่เป็นคนดูเป็นมิตรเข้าถึงง่าย จึงทำให้เขามีผู้ติดตามบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะบน TikTok มากกว่า 2 ล้านบัญชี ชื่อของก้งคน101 เป็นที่พูดถึงบนโลกออนไลน์ หลังจากถูกมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อว่ารู้จักกับพิธีกร ชื่อดังอย่างดีเจมะตูมมาหลอกเงินมูลค่ากว่า 8 ล้านบาท เพื่อไปลงทุน ซึ่งก้งและมะตูมได้ออกมาตามจับหญิงรายหนึ่งในร้านอาหารแห่งหนึ่ง จนกลายเป็นคลิปไวรัลแชร์กันทั่วโลกออนไลน์ ก้งคน101 เป็นดาวที่ถูกชื่อดังที่มียอดผู้ติดตามมากมาย เพราะด้วยความฮาสไตล์บ้านๆที่ตอนนี้เจ้าตัวเริ่มจะใช้ชีวิตแบบคนรวยจากการทำธุรกิจ เพื่อเลี้ยงครอบครัวทั้งพ่อแม่และน้องแต่ที่หลายคนเข้ามาติดตาม เพราะความน่ารักแบบฮาๆของครอบครัวนี้ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้พาไปรีวิวห้องนอน ที่ตอนนี้กำลังจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่ พร้อมกับบรรยายให้เห็นว่าเป็นห้องนอนสุดหรูของท่านประธานแต่คำบรรยายมันช่างแตกต่าง จากความเป็นจริงทั้งที่นอนที่มีร่องรอยของอารยธรรมมากมายทิ้งไว้ หรือการปูพื้นและทาสีที่คิดอยากจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยน หรือปูพื้นแบบ two-tone แต่เจ้าตัวก็บอกว่าบ้านสร้างด้วยไม้สักทองที่สลักด้วยเพชรและโครงบ้านอาจจะเบี้ยวนิดหนึ่ง เพราะสร้างจากทอง 99% 99% จากคลิปนี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายรวยไม่ไหวถ้าหลับตาฟัง เธอมันคือทองจริงนัก เรียกว่าเขานั้นทั้งรวยและขยันมามากๆ ค่ะ